ำจำลอง เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำจำลองกันนะฮะ เข้าทางไหนอะ ฮะ มีคนใส่ชุดเหมือนเราด้วยเหรอพันใบเนี่ยเหรอ ขยี้ใบเหรอลูกฮะ ขอรองเท้ามาไหนลูก หลบมุมดีๆ เออ ไปจูงแม่เข้าไป ไป เอ้า ฮะ ถวายลูกแก้ว อุลใจอยู่ได้ไม่มากับว่าเหรอ เอา มืดทอ ทำไมมืดเงี้ย เห็นไหมลูกมาเห็นไหม มืดจังอ่ะ นี่ไงทำบุญ ชุด99นี่ไง เลี้ยวซ้ายหรือขวา ต้องนะครับอันนี้ตรงนี้เข้าไปไม่ใช่เหรอ โอ้ย
เชิญร่วมบุญบูรณะศาลา ประนมมือขึ้น
ถวายลูกแก้วเหรออันน่ะ ตรงไหนลูกตรงไหนมีตู้
ไปที่บอร์ดได้เลยลูก เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวแม่ชีนางกล่าวให้เสร็จแล้วค่อยถ่ายรูปก็ได้นะลูก
ถวายลูกแก้วอะไร
ประนมมือขึ้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
ถวายลูกแก้วตรงไหนลูกไม่บูชาลูกแก้วก่อนดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ย ทำอะไรเป็น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ได้บูชาลูกแก้วเลย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยกพานบายศรีพญานาคขึ้นนะลูก มีลูกแก้วในมือก็ถือไว้แล้วกล่าวตาม
เนี่ย อันนี้พญานาคเนี่ย
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคา
อาคา
อนันตนาคราช
อนาถนาคราช
วิสุทธิ เทวา
เอภา
ปูเชมิ
โอเชมิ
ข้าพเจ้ามีชื่อว่า
ข้าพเจ้ามีชื่อว่า นายบัญชันหมวกคำ
ขอฝากดวงจิตอันบริสุทธิ์
ขอดวงจิตบริสุทธิ์
ไว้บนลูกแก้ว
ไว้บนลูกแก้ว
ให้นาคราช
ให้ท่านนาคราช
ในถ้ำลอด
ในถ้ำรอด
ร่างทองเข้า มา อย่างอัศจรรย์ใจ ต้องการสิ่งใด ที่เป็นไปเพื่ออัตภาพ ในการดำรงชีวิต ขอให้ได้สิ่งนั้นๆไม่อดไม่อยาก
นี่บ่อน้ำเหรอเนี่ย
ไม่ยากไม่จน
นี่บ่อน้ำพญานาคราช
สมกับเป็นลูกหลาน
ไปคำมาเรียกพาเฟรมจูงไปดิอ่ะ
พญาอนันตนาคราชได้เถิด สาธุ สาธุสาธุ
ตกเนี่ยสระน้ำเหรอลูก
นำลูกแก้วลงในบ่อน้ำนะลูกวางลงเบาๆ
นี่ลูกแก้วลอยบ่อน้ำนี่ไง เราไม่ได้บูชามาสิ
ถ้าถวายน้ำมนต์ก็คือลูกวางได้เลยนะลูกหลังจากนั้นนำพานบายศรีสู่เจ้าหน้าที่
เอาวนไปทางซ้ายวางซ้ายวางไหนเปรมไปทางซ้ายดิ ฮะ ตั้งอยู่ในน้ำแค่ถวายไงลูกขายบูชาไงลูก ขายบูชาพญานาคไงลูกเนี่ย พญานาคอยู่ในน้ำเนี่ย เป็นถ้ำเหรอลูกมืดพอตามมาเดินยากเฮ้ย ครับ ลูกเลตัวใครวะ เฟรมพาพ่อไปเตะใครฮะ เมื่อกี้พ่อเหยียบใครไม่รู้ มีอะไรมั้งมีตู้ต่อหยอดตู้หยอดตู้หยอดตู้ หยอดตู้ถวายพญานาค ทำบุญลูก ฮะ ตู้ลูกแก้วเหรอ หยอดตู้หยอดตู้ลูกหยอดตู้ ถ้ำพญานาคจำลอง เหมือนเลยอ่ะเหมือนถ้ำไอ้ถ้ำจริงๆเลย ถ้ำจำลองติดแอร์ด้วย ฮะ ก็นี่แอร์เนี่ยติดแอร์เนี่ยเย็นๆนี่คือแอร์นะ ไปมีตู้ไหนอีก มีตู้ไหนอีก จูงแม่ดิ มันมืดพ่อไม่เห็นหรอกลูก จะพาพ่อไปเหยียบใครอีกนะ ฮะ อะไรนะ นี่ตู้เหรอ อันนี้ตู้ใช่ไหม เนี่ยเขาลาปูบเขาต้องนอนนั่งแล้วกราบนะ มา หยอดย่าง เอามาทำบุญเข้าไปทุกตู้เลยเอาหยอดตู้ต่อไป ไปจูงแม่ไป เฮ้ยพอก่อน พอก่อนไม่ต้องหยอดหมดไปตู้ต่อไป มีตู้อีกเปล่า เปรมหยอดตู้เลยหยอดตู้เลยลูก ผมหยอดย่าง
หยิบเหรียญอยู่ หยิบเยอะแยะ
<laughs> นี่อันนี้บนเพดานถ้ำนะฮะ ตา low vision อย่างผมนี่ บอดสนิทเลยนะเนี่ยดิ มันมืดนะครับเราเดินยาก แต่ถ้าคนตาดีปกติก็จะเดินง่าย แต่ให้ลูกชายจูง อย่าพาพ่อไปเหยียบใครนะลูก เพราะเนี่ย
การถวายลูกแก้วแล้วก็ขอพรจากพญาอนันตนาคราชรอบนี้จะเริ่มขึ้นอีก4 นาทีข้างหน้านะลูก สำหรับคุณโยมที่มาใหม่ไม่ทันรอบเมื่อสักครู่นะคะถ่ายรูปไปก่อนไหว้พระไปก่อนอีกประมาณ4 นาทีแม่ชีนางสาวในการถวายลูกแก้วให้ค่ะ
มีตู้หยอดยังไม่เปรม หยอดย่าง ไปตู้ต่อไป มีอีกเหรอ ตู้เลอะยุดีทอ หยอดเสร็จแล้วก็ไหว้ด้วยนะลูกยกมือไหว้ด้วยสาธุ ฮะ เอาถือทำไมอ่ะพ่อก่อแม่อยู่ ไป อย่าเข้าไปใกล้มากอ่ะปล่อยเอาเป้ไปหยอด นี่พญานาค
ขอเรียนเชิญร่วมบุญบูรณะศาลาหลวงพ่อยิ้มสร้างวิหารคดกำแพงแก้วอาคารปฏิบัติธรรมนะลูกน้ำมนต์ขวดละ10 บาทดื่มได้ทานได้เทลงในบ่อได้นะคะสำหรับน้ำมนต์ ร่วมบุญ100 บาทรับเหรียญพญานาครุ่นรวย500 ล้านบาทจากอาจารย์หลวงพี่แซมได้1 เหรียญ น้ำมนต์พร้อมกระเป๋าผ้านะคะทุนการศึกษาเด็กนะลูกเพื่อสมทบทุนการศึกษาเด็ก200 บาท
ฮะ ไม่เอา เดี๋ยวโควิด สัมผัสกันหลายมือไม่เอา ไปออกแล้วลูกออกยัง มีตู้อีกไหม ตู้เยอะเลยเหรอ ที่เดิมป่ะลูกที่เดิมเปล่า ตู้เดิมป่ะลูก
ขอเรียนเชิญร่วมบุญสมทบทุนการศึกษาเด็กนะลูก200
พอ มีคนว่าอยู่ ไม่ต้องเข้าไปเถอะ
บาทรับกระเป๋าผ้าพร้อมน้ำมนต์1ชุดได้1โหลนะคะ ทุนการศึกษาเด็กมีอยู่2ทุนนะลูกก็ขออนุโมทนาบุญคุณโยมที่เมตตาต่อเด็กๆที่มาเป็นจิตอาสาภายในวัดด้วยนะลูก นะคะแล้วก็ที่หลวงพี่อุปถัมภ์
หยอดย่างเปรม
ทุนการศึกษาเอาไว้ด้วยนะลูกขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ฮะ ตู้นี้หยอดตู้นี้หยอดยัง
เตรียมตัว
ฮะ
อีกประมาณ2 นาที
ตู้นี้หยอดยัง
อันนี้จะเดินครบรอบแล้วนะเปรม
อันนี้ครบยังลูกครบยัง
อนุโมทนาบุญให้กับลูกเลยค่ะ ค่ะทุนการศึกษาตอนนี้เหลือแค่ทุนเดียวแล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณ
พอแล้วมั้งอ้าวนั่งนั่งนั่งเอาพนมมือ อย่างนี้หมดดีกว่า
คุณโยมที่เมตตาเด็กนะคะ
ฮะเอาตู้เซฟมีอีกตู้หนึ่งอ่ะไป
คุณโยม
โอ้โหเปรมตาดี
คุณโยมครอบครัวเป็นเศรษฐี
มีตู้ไหนให้เหยาะ ให้จูงพ่อแม่จะพาเขาไปเหยียบมะลูก
ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ทุนเดียวแล้วนะลูกก็อนุโมทนา
ฮะ หมดแล้วเหรอมันไม่มาอธิษฐานนี่ก่อน นี่อธิษฐานตรงนี้ก็ได้ นั่งลงโทษครับโทษครับ พนมมือ ข้าพเจ้า ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้กับย่ายวง ปู่เงิน
อีก1 นาทีนะลูกพิธีถวายลูกแก้วจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะอีก1
ปู่เพชร ขอให้ท่านทั้งหลาย
นาที
ได้รับส่วนบุญ
เดี๋ยวให้ทีมงานข่าวในการถวายลูกแก้วให้นะลูกคุณโยมนำลูกแก้วปัจจัยสีไปที่หมอ
ส่วนกุศล นี้ด้วยเถิด สาธุ
ได้เลย
สาธุ
น้ำมนต์เราไปเก็บไปทานได้นะลูกสำหรับน้ำมนต์นะคะหิ้วกลับบ้านไปดื่มไปทานได้เลยค่ะ
ไป ให้แม่เก็บก่อนให้แม่เก็บก่อน ไปออกนอกถ้ำไป อะไรมันสว่างสว่างอ่ะ เฟรมถืออะไร มืดทอ ตาบอดเดินเดินไม่ได้เลยเนี่ย คนเยอะ เขาเป็นไฟสี
กลับบ้านนะคะให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข
ก้มหัวไหมลูกก้มหัวไหม
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ คุณโยมเตรียม
แล้วพ่อดูด้วยนะเดี๋ยวพ่อหัวโขก ก้มหัวไหม ก้มไหมลูก
ใกล้ๆบ่อน้ำเลย
เดี๋ยว
ที่โอกาส
ก้มเหรออ่ะ ก้มยังอ่ะ ก้มอีกไหม ก้มพอยัง ก้มไหมเหรออ่ะ ก้มไหมฮะอ่ะ อ่ะ พอยัง เอารองเท้าพ่ออยู่ไหน ถึงแล้วมั้ง รองเท้าพ่ออยู่ไหน วาง นี่เหรอ นี่นะ ไป บายบายเปรม ตีระฆังหน่อย อันนี้ตัวอะไรเปรม เนี่ยช้างมีชีวิตไหม ไม่มีชีวิตเหรอ นี่อะไร ตีละครังเหรอเนี่ย อ่ะถืออ่ะ ห้อง มันจะตีมั่ง ใส่รองเท้า ไปลายถูกเขาทำไม
พ่อไปสิ
อ่ะไหน นี่เหรอ เอายัง
เสียดังเลย
นี่มีตู้ให้หยอดด้วย หยอดตู้ยัง ตู้นี้หยอดยังเอาล้างมือมาล้างมือ ล้างมือล้างมือไหม เดี๋ยวล้างมือ ตีละครั้งยัง หยอดตู้ยัง
จะไปห้องน้ำแล้วเนี่ย
ฮะ
ไปห้องน้ำแล้ว
ปวดขี้ ไป ขอถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะฮะเปรมหมกปวดขี้ ไปอ่ะ โอเคอ่ะ ให้แม่รอนี่ไหมล่ะเอาน้ำไหม เปรมบอก
รอไหนก็ได้
ปวดขี้